เทศบาลนครแม่สอด ประชุมคณะกรรมการประธานชุมชนในด้าน การขับเคลื่อน การขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัย อย่างยั่งยืน ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดตากค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดมอบหมายให้นายไกรสรกิจการรองนายกเทศมนตรีเป็นประธานการจัดการประชุมคณะกรรมการประธานชุมชนในด้านการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดตากที่ห้องประชุมศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุสพอสชั้นสามสำนักงานเทศบาลนครแม่สอดโดยมีผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคมพร้อมเจ้าหน้าที่ฝ่ายงานสังคมสงเคราะห์เทศบาลนครแม่สอดและคณะกรรมการประธานชุมชนเข้าร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียงหัวข้อหารือและหัวข้อราชการว่าด้วยเรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบถึงหนังสืออำเภอแม่สอดด่วนที่สุดเรื่องการขับเคลื่อนการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงจังหวัดตากเรื่องที่เสนอเพื่อพิจารณาถึงข้อมูลครัวเรือนยากจน ที พี เอ็ม เอ พี มิติด้านความเป็นอยู่ ว่าข้อมูลครัวเรือนที่ขอรับความช่วยเหลือและไม่ขอรับความช่วยเหลือถูกต้องหรือไม่เรื่องข้อมูลบูรณาการร่วมกันในพื้นที่ให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ที พี เอ็ม เอ พี มิติด้านความเป็นอยู่และครัวเรือนตกหล่นเรื่องรายงานผลการดำเนินการให้ความช่วยเหลือครัวเรือนยากจน ที พี เอ็ม เอ พี สำหรับครัวเรือนที่ตกหล่นและเรื่องอื่นๆ